414 นะครับและรางวัลที่ 1ที่อยู่ด้านหลัง
แตกสามตัว
4 594 436 594 โดยมีรางวัลข้างเคียง2รางวัลคือ 436 593 และ 436 595 นั่นเองนะครับนี่คือบัตรรางวัลที่
สายด่วน
คุณผู้ชมได้ทราบ นะครับ
สายด่วนสายด่วนแตกสามตัว
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะผมอยู่กับท่านประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้นะครับท่านวิไลวรรณ
เฮ้ย
กาญจนกันตินะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นโยบายบัญชีและภาษีองค์กรบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ทุกคน
วันนี้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการประธานกรรมการฮะมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะได้มาเป็นประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ฮะ
เฮ้ย สายด่วน
ก็รู้สึกดีใจนะคะได้มาเห็น ขั้นตอนกระบวนการของการออกรางวัล
49 บน
ซึ่งก็
ครับ
ดูแล้วมีกระบวนการที่มีมาตรฐานแล้วก็มีภาษาที่ชัดเจนได้มาตรฐานแล้วก็
เฮ้ย
ดูโปร่งใส
ครับอาจจะมีประชาชนแต่ก่อนอาจจะถามว่าเอ๊ะการออกรางวัลนี้มันสามารถล็อกได้อะไรบ้างได้ไหมท่านประธานกรรมการว่ายังไงฮะ
จริงๆก็ได้ยินคำถามนี้อยู่เนืองๆนะคะแต่ว่าพอมาได้มาดูตรงนี้แล้วก็ ยาก
สายด่วนค่ะสายด่วนค่ะ
ที่จะ
สายด่วนค่ะ
ว่าทำอะไรเพราะว่า process เนี้ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีกระบวนการ
สายด่วนค่ะสายด่วนค่ะ สายด่วนใครชอบสามตัวตามสามตัวค่ะ
ในการออก
ใครชอบสามตัวตามสามตัวค่ะ
ในการ
ใครชอบสามตัวตามสามตัวค่ะ
อุปกรณ์ใช่ค่ะอุปกรณ์ก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่โดยเฉพาะแล้วก็มีกรรมการที่หลากหลาย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบพระคุณนะท่านประธานกรรมการนะให้เกียรติมาออกรางวัลในครั้งนี้นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะฮะท่านวิไลวรรณ
อุ้ยแต่ มันปิดอะเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่า
กาญจนกันติด้วยประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้แล้วก็หมดเวลาในการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับวันนี้ผมและท่านประธานกรรมการขออนุญาตลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สามารถขึ้นเงินรางวัลนอกรางวัลได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่1ค่ะ
สายด่วนจ้า
ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่ง
ขอบคุณคุณเกียรติคุณคำดีค่ะและขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ
ซื้อไม่ได้หรอ งั้นงวดหน้าแล้วกันนะ
คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบผลรางวัลได้อีกครั้งที่ www.thairath.co.th และทางยูทูบชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
งวดหน้าแล้วกันนะทุกคนเจ๊ก็ไม่รู้ว่าขอดูใบสายด่วนโอ้โหไลฟ์แบบ พี่ทีมปิดโทรทัศน์ให้หน่อยดิ
ใช่ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมพุทธศักราช 2565 วันนี้เราสองคน
ใบสายด่วนแป๊บนึงนะ นี่จ้าใบสายด่วนจ้า
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใบสายด่วนจ้า อุ๊ยอันหนอไม่รู้ว่าทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่า ถ้าใครซื้อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ใครซื้อไม่ได้ขออภัยด้วยนะ เจ๊ก็ไม่รู้ว่าค่ะว่าแบบ ไม่รู้ว่าแต่ก็แบบ โอ้ย ขอดีใจก่อนแล้วกันนะทุกคนแต่ก็แบบแต่เจ๊อะ โอ้ย เฮ้ยถ้าใครซื้อไม่ได้ต้องขอโทษ นะคะแต่แบบ เจไม่รู้ว่าทุกคน มันก็แบบ เฮ้ย เลขปิดหรอ อันหนอ งวดหน้าแล้วกันเดี๋ยวงวดหน้าตามให้ใหม่ เนาะ เอาเป็นว่างวดหน้าใครซื้อไม่ได้งวดหน้านะ ใครซื้อไม่ได้งวดหน้านะคะใครซื้อไม่ได้งวดหน้าโอเคนะ เอาแบบนี้ใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมัน ใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวงวดหน้าปังใหม่ งวดหน้าพาปังใหม่ค่ะ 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 งวดหน้าพาปังใหม่นะทุกคนใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องซีเรียสช่างมันไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยว งวดหน้าพาปังใหม่ พาปังใหม่นะ ไม่เป็นไรเอาแบบนี้ทุกคนใครซื้อไม่ได้ งวดหน้าพาปังใหม่โอเคไม่ต้องซีเรียสช่างมันค่ะใครได้ดีใจด้วยใครไม่ได้ไม่เป็นไรเจ๊เต็มที่แล้ว เจ๊เต็มที่แล้วจริงๆทุกคน โอเคนะ ใคร ซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมัน ช่างมันเดี๋ยวงวดหน้าพาปังใหม่แล้วกันโอเคเนาะเจ๊จะไม่ก็คือขอดีใจแค่นิดเดียวพอ ดีใจนิดเดียวจะไม่ดีใจเยอะแล้วกันนะคะ ดีใจนิดเดียวขออนุญาตดีใจนิดเดียวพอนะคะดีไม่ดีใจเยอะเจ๊เข้าใจทุกคนนะคะเข้าใจช่างมัน ใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยว งวดหน้าเอาใหม่เนาะใครที่ซื้อไม่ได้งวดหน้าเอาใหม่ใครที่ถูกก็ถูกนิดถูกนิดถูกหน่อยช่างถูกนิดถูกหน่อยนะก็โอเค ใครแบบ ใครซื้อไม่ได้ไม่เป็นไร งวดหน้าพาปังใหม่โอเคนะสัญญาเดี๋ยวพาปังใหม่ ใครที่หาซื้อไม่ได้เจ๊ทำเต็มที่ละ โอเคนะใคร หาซื้อไม่ได้ช่างมัน งวดหน้าพาปังใหม่เราโอเคเดี๋ยวเจ๊พาปังใหม่ใครซื้อได้ยินดีด้วยใครซื้อได้ยินดีด้วยนะ โอเคค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วย นะคะแล้วแบบ419ถ้าตัดเล่นบนล่างอีโนะ ทำไมมึงไม่ตัด419ตัดเล่นคือบนล่างฮัลโหลให้419ตัดเล่นคือบนล่างเลย นึกออกปะ ทุกคนไม่เป็นไรค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะใครหาซื้อไม่ได้ ช่างมันงวดหน้าพาปังใหม่ทุกคนไม่ต้องซีเรียสเจ๊ขออภัยแล้วกันถ้าใครหาซื้อไม่ได้ขอโทษด้วย เดี๋ยวงวดหน้าพาปังใหม่นะ งวดหน้าพาปังใหม่โอเคช่างมันใครจะว่าเจ๊ว่าเลยนะเจ๊ทำเต็มที่แล้ว เจ๊ไม่รู้จริงๆทุกคนเจ๊ก็ไม่คิดว่ามันจะเข้า ใครอยากว่าเจ๊ว่าเลยเจ๊น้อมรับแล้วยินดีน้อมรับแล้วยินดีค่ะ น้อมรับแล้วยินดี นะคะงวดหน้ายังมี ช่างมันเนาะ งวดหน้ามีค่ะ งวดหน้ามีใครหาซื้อไม่ได้ก็ ช่างมันค่ะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าแบบหาซื้อไม่ได้ช่างมันค่ะ โอเคนะคะ งวดหน้าเดี๋ยวพาปังใหม่ ช่างมันเอางวดหน้าเนาะ โอเคต้องขอโทษขออภัยใครอยากว่าเลยค่ะน้อมรับขอดีใจนิดเดียวพอนิดใจขอดีใจนิดเดียวนะคะสัญญาเดี๋ยวงวดหน้าพาปังใหม่ทุกคนไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสนะ ขออภัยด้วย นะคะขออภัยด้วยจริงๆสำหรับใครที่หาซื้อไม่ได้ นะคะแต่เจ๊ ซื้อได้ เจ๊ได้นิดหน่อยนิดเดียวนะคะไม่ได้เยอะพอกรุบกรุบกริบกริบ นะคะก็อ่ะ ก็เดี๋ยวงวดหน้าพาปังใหม่นะ เฮงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเจ๊สัญญาว่าพาปังใหม่แน่ๆ อีเจนุ๊กสัญญาค่ะว่างวดหน้าต้องเข้าอีกเป็นงวดที่4ค่ะ โอเคนะ สู้ๆทุกคนไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องซีเรียสเลยไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสค่ะช่างมันไม่เป็นเจ๊เข้าใจค่ะเจ๊เข้าใจว่าเลขมันดังเนาะ เจ๊บอก สี่ ยังมีหลายงวดเนาะเจ๊ทำเต็มที่แล้วทุกคนใครอยากว่าว่าเจ๊เลยนะ อยากว่าว่าเลยค่ะอยากว่าว่าเลยเจ๊ยินดีเจ๊น้อมรับนะคะไม่เป็นไรค่ะใครจะว่าเจ๊บ่นเจ๊ไม่เป็นไรค่ะ เจ๊ยอมรับค่ะยอมรับไม่เราไม่ถือโทษโกรธกันช่างมันค่ะเจ๊เข้าใจทุกคน ทุกคนดูดิ419ว่ะถ้าตัดเล่นนะ โอ้โห419ถ้าตัดเล่น ยังไงอะ419ตัดเล่นคือบนล่างอะเสียดายเนาะ โหดันไม่ชอบเลข4อะดิ4มาบนล่างเลยว่ะ4มาบนล่างเลยครับผม โอเคนะทุกคนช่างมันนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าแบบ ทำให้ใครไม่พอใจนะคะขอโทษด้วย โอ้โหเสียดายว่ะวุยังพอได้กินขนมกุ๊กกุบกิบกริบนะ459ดีใจขอดีใจนิดนึงได้ไหม ขอดีใจนิดนึงพอนะดีใจนิดเดียวพอขอโทษด้วยนะคะถ้า ทำให้ใครไม่พอใจขอโทษด้วยค่ะเจ๊ทำเต็มที่แล้วจริงๆขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะเดี๋ยวงวดหน้าพาปังใหม่สัญญาเจ้นุ๊ก comeback ค่ะเจ้นุ๊ก comeback แล้วค่ะ งวดหน้าพาปังใหม่ สัญญาค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ